สวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมา เล่น eland'orr ให้ดูนะครับวันนี้นะฮะผมมาเล่นเป็นสาย eland'orr สายดาบสายฟ้าและก็ดาบดูดเลือดนะครับบอกเลยว่าโหดมากยิงเป็นแบบคีเวทไง คือแบบปกติ eland'orr มันจะแบบยิงคีเวทได้นะสมัยแต่ก่อนใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันคีเวทไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะเอาดาบสายฟ้ามา ใช้คีเวทกันนั่นเองนะฮะและตานี้เป็นตาที่ผมขึ้น supreme นั่นเองนะฮะแล้วก็ออกดาบดูดเลือดมาไว้เพื่อยื้อ fight นั่นเองนะมาดูนะครับว่าเกมนี้จะเป็นนะยังไงนะครับผมก็ใครได้อยู่นะก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะฮะมาดูกันนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับ eland'orr พิวๆด้วยดาบสายฟ้านะฮะบวกดูดเลือดใหญ่นะครับไปดูกันเลยนะครับผม ไหวไหมไหวไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย solo queue What the fuck เยี่ยเอาวะล่ะโอเมไม่ส้ม เฮ้ยโอ้โหแรงชิบหาย ไม่เลยร่างตายเฉยเลยวะ แล้วยังไงรอดปะน่ะเอ้ยกำลังไปเติม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> อยู่ตรงนี้ตายไหมเนี่ยบึ้มบั้มบึ้มบึ้มบึ้ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิดเลยเปิดแม่งเลยเปิดแม่งเลย เฮ้ยอย่าทำงี้ดิ ไอ้เหี้ยกูว่าอะไร เฮ้ย มันยกอย่างนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โหเสียสองบัฟ โอ้เกียรติมังกรยกที่มันเหลือหลอดเดียวอ่ะมันต้องทำยังไงถึงมันจะ ยังไงได้วะ ถ้าเป็นนาคอสนะมัน กันซีซีได้ไงมันเอา object ง่าย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เวทลิงแม่งเลย แล้วอยู่คนเดียวด้วยที่หมายตายไหมเนี่ย แม่งหายไปไหนวะฟาร์มก่อนก็ได้วะ แม่งยกลอยแล้วแม่งแบบพอดีพอดีเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบูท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  การเงินทีมมึงรวยอยู่อุ้ยมันกดติแล้ว โดบมา เฮ้ย โดนจับ นี่รวบเฮ้ย นี่ขอคิวขอคิวขอคิว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่แล้วกบจะพาเล่นแล้วกบจะพาเล่นเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง
ไปกันต่อไปกันต่อ ไม่เป็นไรดีทัมมิ่ง ต้องสู้แล้วพี่เกมนี้ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะอย่างนี้ปาดได้ง่ายอย่างนี้ อย่างนี้ปาดได้ง่ายอย่างนี้ปาดได้ง่าย ได้เลยได้เลยของชอบ เฮ้ย อันนี้คือฝากเคลียร์เลยใช่ไหมเนี่ย ไก่ปูเฮ้ย อย่างนี้สวย แล้วกลางแล้วเอ้ย โอ้ยกันไม่ได้เนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปิ๊ก สวย
ของเราถูกโจมตี
ดักแม่ง ดัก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  เอาไม่เอาดักเหรอ
ใครที่กำลังหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
เฮ้ยแต่ดักดีกว่าดักดีกว่าเราทำแมปไงเราทำเกมไง ทำเกมทำเกม เออมันทุบไม่ตายแค่นี้ก็จบ ถ้าลิงทุบไม่ตายก็คือจบ อุ้ยระวังนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้
ไม่มีคนตุย
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
ฟาร์ม ทำไมลิงจนจังวะ เวแล้วเพจอีก เฮ้ยดักเกิดดักเกิด เล่นได้นะเงี้ยเล่นได้นะเล่นได้นะ โอ้ เฮ้ยบนรับสองบนรับสองไม่ใช่นี่หว่านึกว่าโย เห็นฟอร์เล่นกับลิง นึกว่าโยรับสอง นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อยู่โอ้ยชิบมันตกขี้ ระวังนะระวัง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  อย่างนี้เรียบร้อยโดนเปิดแมป ไปรับโยเรียบร้อย พี่ปริญญาตาย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ชนะเมื่อไหร่ชมเมื่อนั้นถ้าแพ้ไม่ชม อุ้ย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 มีคนหลุดเดียว นี่มีคนหลุดเดียว เฮ้ย เฮ้ยคิกซี่ เอาบูไปเลยเอาบูไปเลยบูไปเลย ให้พี่จะมาเอาเล็กก่อน พี่ถอยมาถอยมา รอดัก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 
Dark Slayer ยังไม่เกิด
พี่ใกล้ได้เกิดแล้วอีกนิดนึง อีกประมาณ 2,000
เฮ้ยเอาให้เอา เฮ้ยลบได้ ไอ้เหี้ยมัน เกี่ยวกับจุยเกือบแล้วเฮ้ยตรงนั้นเล่นเล่นเล่น เฮ้ยตาม รวบ
โจมตี
จบแม่งเลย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  เฮ้ยลองนะลองนะ โอ้ ไปเอาด้าดีกว่าไหมไปเอาด้าดีกว่าไหม
ระวัง Dark Slayer
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
ถอย
เจ๊ดาร์กวะเนี่ย เบิร์ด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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่ายก ใครได้ใครได้ใครได้เอ๊ะ มันจับว่ามันจับว่า โอ้โหคิกซี่
ถอย
เออแต่คิกซี่มันจะเอา
ถอย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้ยแต่เราเยอะกว่าแต่เราเยอะกว่ายังไงยังไงยังไง ลิงไม่มีลิงไม่อยู่ลิงไม่อยู่ ฟิกแล้วฟิกแล้ว ฮะ ฮะคือเมื่อกี้โดนแค่ ulti นะ 8,000 ไม่รวม skill หนึ่ง เฮ้ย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 กบเล่นกบเล่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหครึ่งหลอด นั่นแน่เฮ้ยฟิก อย่างนี้เอา dark ปะเนี่ย ยังเหลือลิงนี่หว่า อีกซี่ มึงมานี่คิกซี่ไม่เอาก็ได้ <laughs> ไม่ต้องแล้วมีก่อเกิดมา เฮ้ย ไอ้คิกซี่แม่งตัดอนาคตจัดเฮ้ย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 5,200แล้วว่ะ5,200แล้วว่ะ damage 80,000เล่นไป15 นาที ขายทั้งวันได้แค่นี้เอง